แกงผักแก่นขมหรือสะเดาดินนะครับ สูตรอาหารมังสวิรัติ เมนูนี้เป็นเมนูที่ทำง่ายอีกเมนูหนึ่งนะครับ ประกอบไปด้วยเห็ดฟาง เครื่องแกงที่มีพริกหอมกระเทียมและก็เกลือนะครับ มะเขือเทศ และที่ขาดไม่ได้ครับ ก็คือผักแก่นขมหรือสะเดาดินนั่นเองครับ ซึ่งมีสรรพคุณทางยาเยอะมากนะครับ วิธีการปรุงอาหารนั้นก็ทำง่ายมากครับ ตั้งหม้อ ใส่น้ำแล้วก็ใส่เครื่องแกงลงไปนะครับ แล้วก็ใส่เห็ดฟางเข้าไปนะครับ
พอเห็ดมันเดือดมันสุกปั๊บนะ มะเขือเทศลงปรุงรสได้ที่โป๊ะปุ๊บเดือดขึ้นมาไม่หอม ผักขม
หลังจากนั้นก็ปิดฝา รอให้เห็ดมันสุกและน้ำเดือดนะครับ หลังจากน้ำเดือดแล้วนะครับ ก็ใส่มะเขือเทศลงไปครับ
เวอร์ อากาศจืดแกง
แล้วปรุงรสด้วยซอสถั่วเหลืองหรือซีอิ๊วขาวได้ตามใจชอบเลยนะครับ
แต่ว่าถ้าขมทั่วไปต้องขมหวานนะ เช่นน้ำพริกสะเดาหวาน
หลังจากปรุงรสได้ที่แล้วนะครับเราก็ใส่ผักแก่นขมหรือสะเดาดินลงไปได้เลยนะครับ
ต้องรับผิดชอบนะ
ถ้ามีต้นหอมและผักชีก็ใส่เข้าไปด้วยได้นะครับ
หมดเล็ก เราจะบังคับ เราจะบังคับเล็ก
ทำเหมือนลวกผักนะครับ พอผักมันสุกเราก็ยกหม้อออกจากเตาได้เลยครับ หรือถ้าใช้เตาแก๊สหรือเตาไฟฟ้านะครับ ก็สามารถปิดไฟได้เลย ตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมเสิร์ฟได้เลย เห็นไหมครับ อาหารเมนูนี้ง่ายมากจริงๆครับ
ขมไหมขมไหมขมหน่อยขมเลยนะ
แก้ไข้เลย
แก้ไข้เลยนะกินปั๊บหายไข้เลยคุณไม่กล้าเป็นไข้
ไม่ขมมากมันจะขมนวลๆ
เอาแล้ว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 
ไม่ขม
มันต้องใส่มะเขือเทศเพิ่ม
ขออนุญาตชิมนะครับ
มันถึงจะนัวชิมหน่อยได้ไหม
ไม่ได้ค่ะต้องกินเยอะ
นี่ไงกินเลยใครอยากใครเป็นไข้อยู่แล้วกินเลยจะได้หายไข้
มีใครอยู่ขอชิม
เอาเลยครับ
เมนูนี้ไม่เคยกินแถวบ้านมีขายนะกามา5 บาท
ปรุงรสหรือยังคะแนนปรุงรส
ปรุงแล้วเรียบร้อยก็ตั้งแต่ที่เขาปรุงได้ไงก่อนที่ลงผักอ่ะ
พี่คิมพี่พิมเขาต้องเคี้ยวต่อนมันด้วยนะ
พี่พิมพ์ต้องกินผักแกงขมด้วย
เดี๋ยวช้อนก่อน
เป็นไงพี่เป็นไง
เพราะว่า
ขมขมเหรอคือขมหรืออะไร
มันยิ่งกว่าสะเดาอีก
<laughs>